เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ ลีลาวดีทั้งหมด หก สายพันธุ์ ก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็จะเป็นพันธุ์ผสม มาจากประเทศอินเดียทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น จักดาว อันนี้จักดาวออกเต็มต้นเลย มีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆ คล้ายๆ กลิ่นวานิลา อ่า อันนี้คือจักดาว แล้วก็กลิ่นที่หอมสุดก็คือ พ่วงหยก พ่วงหยกก็ผสมมาจากประเทศอินเดีย ก็จะมีกลิ่นหอมกว่าเขา หอมฟุ้งเลย หอมแรงจัด ลีลาวดี พ่วงหยก แล้วก็จะมี ลีลาวดี มาจากประเทศอินเดีย ส้มกาฬสินธุ์ นี่คือส้มกาฬสินธุ์ แล้วก็จะมี ชมพูพวงร้อย อ่า นี่สีชมพู เขาเรียกว่าชมพูพวงร้อย แล้วก็จะมีอีกพันหนึ่งก็คือ ยีนมอแลนด์ วันนี้ได้เห็นยีนมอแลนด์แล้ว ดอกของยีนมอแลนด์ ออกพร้อมกันเลย หกสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น วิชานุ วิชานุโก จะออกขาวๆ เหลืองๆ ดอกจะบานใหญ่ นี่คือวิชานุโก หกสายพันธุ์นี้ก็จะ จะมีกลิ่นที่หอมแรง กลิ่นหอมแรงมากๆ พ่วงหยก พ่วงหยกจะแพงกับเขา ก็จะมีหกสายพันธุ์ สีคนละอย่าง ดอกก็คนละอย่างกันเลย หกสายพันธุ์ วันนี้วันอาทิตย์ที่สามสิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เราก็เริ่ม กำจัดเพี้ยทั้งเพี้ยทั้งมด ก็คือ เป็นการ ที่เอา โซลดาน ที่ฆ่าปลวกฆ่าอะไรต่างๆเอามาลง ไว้ที่โคนต้นมะม่วง เพื่อลองทดสอบดูว่า พาหะตัวที่ พาเพี้ยเข้าสวน จะเป็นมด หรือตัวอะไร เราก็ จะลองทดลองดู คือสีฟ้าๆนี่จะเป็นโซลดาน ที่โรยไว้กับโคนต้นมะม่วง แล้วก็ ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เมื่อเช้าก็มีการที่ ฉีด ปุ๋ย เป็นยากำจัดเพี้ย เป็นจุดเริ่มต้น ตอนนี้ก็ลองลงที่ พื้น พื้นของโคน ต้นมะม่วง เพื่อจะให้เขา เอ่อ แตกกิ่งตัดกิ่งต่างอะไรต่างๆแล้วแตกกิ่งใหม่ ก็ลองทดลองทดสอบดู เดี๋ยวประมาณเดือนธันวาก็ จะลองเข้ามาดูใหม่ กิ่งนี้จะตัดหมดแล้ว กิ่งล่างๆอะไรต่างๆนี่ที่ดูว่า หนึ่งมันจะเป็นพาหะให้ทำให้แบบว่า มันรกเหลืออะไรต่างๆข้างล่าง ก็เริ่ม ตัดทิ้งดู ตรงนี้ก็จะเป็น ลีลาวดี อ่าจะ มีกิ่งมะม่วงนี้ที่ตัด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 กิ่ง ลองตัดดู สอบดูนะ วันนี้ก็ มีแค่เนี้ย เอาไว้ เดือนธันวาก็จะมาใหม่